ใน A
ครับ นาย A ติดนาย B
ใน A ติดใน B ถ้าใน A ติดใน B แปลว่าใน A เป็นลูกหนี้
ครับ
ใน B เป็นเจ้าหนี้
ครับ
อ่ะ
แต่ว่านาย A เป็นเจ้าหนี้ของนาย C เอ้ย
ใน A
แล้วก็เขียนนาย C มาด้วยครับชื่อ
ใน C ใน C
ครับผม
A เป็นลูกหนี้ของ B ถูกไหม
ใช่ครับ
ไอ้ B มันเป็นเจ้าหนี้ไอ้ B มันก็ทำตั๋วเงินขึ้นมาตั๋วเงิน เรียกว่าตั๋วเงิน ในตั๋วเงินนี้มันจะมีการกำหนดเลยว่าตั๋วเงินมีมูลค่า 10,000 บาทอ่ะมูลค่าของมัน 10,000 บาท
ครับ
ดอกเบี้ย 5% ต่อปีอ่ะมันจะบอกมา
ครับ
แล้วมันก็จะบอกว่าอายุของตั๋วเนี่ยมันต้องมีการไถ่ถอนกัน1 ปีพอเพราะมันจะได้เข้าสูตรมันอายุมัน1 ปีอ่ะไถ่ถอนภายใน1 ปีมันก็ต้องเป็นสินทรัพย์หมุนเวียน คราวนี้เนี่ยใน B เนี่ยจะทำตั๋วเงินมาแล้วให้แล้วทำตัว B เป็นคนทำนะตัวเจ้าหนี้เป็นคนทำนะ
ครับ
แล้วไปให้ใน A ที่เป็นลูกหนี้เนี่ยเซ็น พอเซ็นเสร็จแล้วก็รับรองแล้วว่าจะจ่ายเงินตามระยะเวลาที่ว่า
ครับ
แล้วก็คือพอถึงวันที่กำหนดจ่ายก็เขาอาจจะต้องจ่ายดอกเบี้ยตามระยะเวลานะจ่ายดอกเบี้ย
ครับ
แล้วก็จ่ายคืนเงินต้นให้กับ B
ครับ
อย่างเงี้ยเรียกว่าตั๋วแลกเงินแบบ2ฝ่ายแบบนี้เรียกว่า2ฝ่ายก็คือคนทำตั๋วเอาให้ลูกหนี้เซ็นรับรองว่าจะจ่ายเงินให้กับเขาและลูกหนี้ก็มีหน้าที่จ่ายทั้งดอกเบี้ยแล้วก็เงินต้นให้เมื่อครบกำหนดถ้า3 ฝ่ายเป็นอย่างนี้
หมายความว่า ไอ้นายบีอ่ะเป็นลูกหนี้ของนายซี
นาย B เป็นลูกหนี้นาย B ก็ยังทำตั๋วอยู่ใช่ไหม
ใช่ทำตั๋วอยู่
แล้วเอาตั๋วนี้ไปให้นาย A เซ็น
ใช่ครับ
แต่ว่านาย B ได้บอกกับนาย A ว่าคุณเซ็นแล้วคุณจะจ่ายนะแต่คุณไม่ต้องมาจ่ายให้ฉันนะ
ไปจ่ายให้นายซีเลย
เพราะว่าฉันน่ะอยากให้คุณน่ะเอาเงินน่ะเอาดอกเบี้ยไปจ่ายให้กับ C เนี่ยดอกเบี้ย
ใช่
แล้วเอาเงินต้นก็ไปจ่ายให้กับ C ด้วยไม่ต้องมาจ่ายให้ฉัน เพราะฉันน่ะติดหนี้ C อยู่ เธอก็แค่เพียงเซ็นแล้วก็จะไปจ่ายให้ C พอไม่ต้องมากลับมาให้ฉัน นะอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าแบบ3ฝ่ายคือมี A B C B ทำตั๋ว A เซ็นแล้ว A ก็จ่ายให้ C ตั๋วแลกเงินก็คือตัวเจ้าหนี้เป็นผู้ทำตั๋วตัวลูกหนี้เป็นผู้เซ็นและจ่ายเงินตามตั๋วอันนี้เราเรียกว่า2หรือ3ฝ่ายก็ได้เนี่ย ถ้าตามนี้นะ2 ฝ่ายก็คือตามปากกาสีแดงถ้า2ฝ่ายตามปากกาสีแดงเลย
ครับ
ถ้า3ฝ่ายก็ตามปากกาสีเขียว สนใจบริการของเราติดต่อได้ที่เบอร์ 0970091656 หรือ LINE ID @yellowtraining ครับ